ช่วงนี้ก็ต้องสวัสดีพี่สิงห์กับพี่ออนด้วยนะคะ โอ้โห
เอาน้ำเตยพี่กันมาวะนี่
โอ้โอ้
เอาเอาเอาพี่เอากูต่อ
คุณต่อก็มาพร้อมพี่วี
กูต่อก็มา
ป้าโถ
โอ้
อะไรนะคะ
เยี่ยมมากเลยร้องเพลงเพราะมาก
ป้าโถคือหอดเสียงคุณน่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอามาเข้าสังกัดสิงห์มิวสิก
โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่วีค่ะ
ดีมากทำ
คุณครูต่อรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็นำเตยเป็นคนที่ร้องเพลงดีมาก
ร้องเพลงดีมากเลยใช่ไหมคะ
ร้องดี ไม่ต้องเรียนร้องเพลงเพิ่มเลย
โอ้โห
ร้องดีอยู่แล้วร้องเก่งเหมือนเหมือนดีเลย
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณครู ต้อง
ร้องเก่งเหมือนดีเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ อย่างนี้ไม่ได้นะคะเจ้าของค่ายประทุสลายนักร้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่สิงห์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
ก็วันนี้ก็ฝากน้องนำเตยไว้ในอ้อมอกดวงใจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
พี่สิงห์เป็นอะไรคะ
ครับ
สิงห์ ทำอะไรเนี่ย น้องหนามเตยเข้ามาเนี่ย มีอะไรมาต้อนรับเขาไหมทำไมบริษัทนี้เป็นแบบนี้วะ โอนมาหรือยังโอนมาหรือยังค่ากระเป๋าอ่ะ
ออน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 ยังไม่ถึงคิวเราออนไปก่อน ออนไป
โอนมาด้วยโอนมาด้วย
ให้น้องน้ำเตยร้องก่อน ออนไม่เอาออนไม่เอานั่งนั่งนั่งก่อนออนออนนั่งก่อน
เฮ้ย
ป้าโถ
ให้เขาให้น้องน้ำเตยร้องร้องก่อนสิออนไป
ให้น้องหนามเตยร้องก่อนนะคะ ป้า มาทั้งพี่สิงห์ทั้งพี่อ่อนโอ้ย
โอเค
โอเคค่ะ
ร้องเพราะมากร้องเพราะมากน้องน้ำเตย
ยังไม่ร้องเลยค่ะ